สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชม ช้างแดงชุมพรที่ปลูกไว้ มาชมว่าช้างแดงชุมพรนี้รากของเขาเดินได้ขนาดไหนแล้วนะคะ ลักษณะของต้นและก็ใบ ความสูงของช้างแดงชุมพร สูงมากเลยนะคะ มีการแทงช่อดอกออกมา แต่ช่อดอกของเขารู้สึกว่าจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศทำให้ รากของทำให้ช่อดอกของเขามีการแห้งเหี่ยวและก็เฉาตายนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลย กล้วยไม้ช้างแดงชุมพรที่พาทุกท่านมาชมนี้ ตูมดอกที่พาทุกท่านมาชมตูมเล็กๆที่ได้มาปลูกใหม่ นี่เป็นช่อดอกที่มีลักษณะ ช่อดอกที่ยื่นออกมา แต่แล้วออกมาบานไม่สุดก็มีลักษณะที่แห้งแล้วก็เหี่ยว ช่อดอกก็แห้งเหี่ยวแล้วก็ หาวายตายไปเลยนะคะสำหรับช่อดอกนี้ ออกมาไม่หมด เนื่องจากช่วงฤดูกาลนี้สภาพอากาศมีอากาศที่ร้อนจัดเลยนะคะ ทำให้ช้างแดงชุมพร แทงช่อดอกออกมา โอกาสที่ จะบานเต็มที่เลยไม่ได้ชมนะคะ น่าเสียดายมากเลยเป็นเพราะสภาพอากาศในช่วงฤดูกาลนี้ สำหรับช้างแดงชุมพรที่ปลูก ลงภาชนะปลูกใหม่นี้ก็ จะเห็นรากของช้างแดงชุมพรมีลักษณะที่เดินออกมา ราก จมูกรากของช้างกล้วยไม้สกุลช้าง อันนี้เป็นช้างแดงชุมพรก็จมูกรากลักษณะ คล้ายกันเลยนะคะสำหรับ กล้วยไม้สกุลช้างเหมือนกัน รากก็จะอยู่ข้างล่าง อันนี้ใส่มะพร้าวสับ ทุกท่านจะเห็นรากของเขา ข้างล่างน่าจะออกเยอะเลยนะคะสำหรับรากของกล้วยไม้ช้างแดง รากเดินดีนะคะ ก็จะใส่กับมะพร้าวสับอย่างนี้ไว้นะคะ ต้นใหญ่ๆใบหนาๆ อีกกระถางหนึ่งฝั่งนี้ กระถางนี้ต้นนี้ ก็รากของเขาก็เดินออกมา จมูกรากเขียวๆ รากก็จะแทงออกไป เนี่ยค่ะ ใส่กับมะพร้าวสับก็รากก็จะเดิน ดีเลยนะคะสำหรับเครื่องปลูกของ ช้างแดงชุมพร ช่วงฤดูกาลนี้เราก็ปลูกเลี้ยง ลำต้นไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะปรับ สภาพให้เข้ากับสภาพอากาศ ลำต้นของเขาแข็งแรงใบ โตเต็มที่แล้วก็แตกหน่อใหม่ ทำให้ลำต้นสมบูรณ์แล้วก็ รอที่จะชมอีกทีก็ช่วงที่ ดอกของเขามีการแทงดอกออกมา นี่ก็เป็นกล้วยไม้ที่น่าสนใจอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะคะ สำหรับกล้วยไม้ช้างแดงชุมพรจะเป็นกล้วยไม้ที่มีลักษณะที่ใหญ่ ดูใบตั้งชี้ขึ้นแล้วก็แข็ง ลำต้นตรง สวยไม่แพ้กับกล้วยไม้สกุลช้างเลยนะคะ ความพิเศษโดดเด่นของกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร เสน่ห์ของลำต้นมีลักษณะที่ใหญ่ เลยทำให้สนใจนำมาปลูกเลี้ยง ช้างแดงชุมพรนี้ ดั้งเดิมเลยนะคะ ที่มาจาก จังหวัดชุมพรนะคะ จะเป็นกล้วยไม้ดั้งเดิมที่เขาปลูก กันเยอะเลยนะคะสำหรับ จังหวัดชุมพรนะคะ อันนี้ยอดใบ แตกดีก็จะทำให้ลำต้นสูงขึ้นไปอีกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ